เมื่อสตาเดอร์และเลลันโซดี้ต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้ตาบอยสกายโฟ
ในโหมดทารอทช่วงสตาเด๋อแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน ว้ายเมย์ไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame dot com เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น พร้อมกับคุ้ม สาม ต่อนั่นก็คือส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และสามารถนำโค้ด stardewtoon ไปใช้ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ
คือเรื่องเป็นอย่างนี้
พี่คิวลืมเปลี่ยนเน็ตค่ะ
ผมผมสั่งหนมครก
พี่ฮันเตอร์โรงงานพี่
ผมสั่งหนมครกมาแล้วผมลืม
เอาหนูก็นึกว่าพี่ลืมเปลี่ยนเน็ตนะสรุปเป็นเรื่องหนงครบเหรอพี่
โรงงาน
ลัน
พี่คิวครับ
เฮ้ย
พี่คิวเฮ้ยราชา
ราชาเขาอยู่นี่ครับ ราชาเขาอยู่นี่แหละ
โอเคโอเคพี่กำลังไปกำลังไป
มุมมุมมุม map มุม map มุม map
ไอ้
พี่กำลังไป
มุม map
ไอ้ไอ้นี่
เอาเครื่องล็อกเครื่องล็อกเครื่องล็อก
ไอ้ไอ้บล็อกบล็อก
เอาเอา
body block body block ว่ะ body block ราชา body block ราชาเอ้ยเอา
เอาบล็อกบล็อก บล็อก body block body block body block ครับ
body block ราชาไว้
เฮ้ยเฟิร์สมาเร็วๆเฟิร์สเฟิร์สเขาเดินติดพี่แล้วเฟิร์ส
มาแล้วดิมาแล้วดิมาแล้วดิ
มันรู้ทันแล้ว
เอาแม่งไม่ติดแล้ว
เกชา
รู้แยกไปแยกไปเอ้ยเขาก็มาเขาก็มาเขาก็มาเขามา
พับไม้กันราชาตายไอ้พี่เกชามันมา
เอ้ ย
อืมอื
พี่คิวฮิวรันเก้าเก้าหน่อยพี่ฮิวรันเก้าเก้าหน่อยพี่
มเน้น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  เอ้ยได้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 เออมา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 ครับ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 
ฮิวฮิวเก้าเก้าไว้นะเก้าเก้านะ
แล้วตีไปโดน
อะไรอะไรอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเขาไม่เขาไม่สนใจเราหรอก
รออย่างอย่าง ฮิวเก้าเก้าเก้านะเก้าเก้ารันขอเก้าเก้านะพี่
เออเก้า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 ได้ได้ได้เลยค่ะหมอจัดให้ตะบอยมา
ดูหมอจัดเก้าเก้า
ตะบอยมาพร้อม
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
เก้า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 ค่ะ
เอ
โอเค
อเอาไปต่อเอาไปต่อ เฮ้ยอุ้ยสุดยอดเลยครับ
จะรันโดนจะรันโดนต่อรันโดนต่อ
สุดยอดเลยครับคุณราชาเดี๋ยวกันนะซื้อของซื้อของก่อนไม่มีตังค์เลย
รันกันไปรันกันไป
เราไม่เราไม่ทำมาหากินกันหน่อยหรอ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวราชาเราโดนรัวๆเลยครับ เดี๋ยวครับราชา
ส่งของส่งของให้พี่ก่อนส่งของให้พี่ก่อนส่งของพี่บอยพี่บอยพี่ลงตังตังมี
ได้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 
โอเคโอเคโอเค
เดียวไปยูมีตัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตะบอยเดี๋ยวตรงนี้เก้าเก้าให้
อ่าเก้าเก้าแล้วบอก
ยา เก้าเก้าแล้ว
เก้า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 ครัชเก้าเก้า
โอ้เก้าเก้าไปครับโอ้เต็มเต็มไหมเต็มไหมโอ้ขาดอีกสอง
ไอ้สองฮิตรันรันบังรันบัง
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย
เอ๊ะ
มันมีปิดหน้าต่างด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ ให้เกชาตีเราทีเรากราบแหละ
รันบัง โอ้ยสุดยอด
สุดยอดเลยครับ
เขาไม่ตีเขาไม่ตีเดี๋ยวรันส่งตังค์ให้พี่ต่อ
โอ้มีน้ำหอมตกอยู่ตรงนี้น้ำหอมใครอ่ะ
แล้วของหายไปไหนอ๋อ
ของ
มี
ผมเอง
มีคนขโมยน้ำหอมหรือเปล่า
ผมซื้อไว้ผมไม่รู้เรื่อง
ขโมยแล้วขโมยเฮ้ยขโมยแล้วขโมย
ตะบอยไปก่อนให้เขาขโมยน้ำหอม
ขโมย
พอแล้ว
ทำไมตะบอยทำงี้เขาขโมยน้ำหอมไปแล้วตะบอย
ไม่รู้คิดว่ากดซื้อ
โอ้ เขาขโมยน้ำหอมไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรันรันคิวรัน
ไอ้โดนคิวสวยๆคิวเก้าเก้าเดี๋ยวคิวเก้าเก้าให้
รันเอาให้พี่เก้าเก้าไม่ได้พี่เป็นหมอพี่พี่
โอเคเดี๋ยวไปเล่นสามไม้ก่อน
เอาเหรอ
พี่ไม่ได้พี่เป็นเก้าเก้า
หมอเก้าเก้าไม่ได้เหรอ
เป็นหมอเก้าเก้าไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมัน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  nerf พี่มัน nerf เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อมัน nerf อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่บอยรันรันส่งตังค์ให้พี่
โอเค
โอเคคิวบล็อกตูดได้อยู่คิวบล็อกตูดได้อยู่
item อะไรขึ้นมาเราซื้อหมด
รัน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 ช่วยบล็อกรันช่วยบล็อก
เราไม่ซื้ออะไรอีกแล้วไม่กล้าซื้อแล้ว
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
ไม่ต้องไป เปิดให้ราชาเท่านั้น ไปไปตีเราตีเรามองอยู่มองอยู่
มองอยู่มองอยู่เต้นรอแล้วเนี่ยมองเออ
เออเออเออมองมอง
เอ้ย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 หยุด
มอง
กลับ
หยุด
ดิ
ที่เดิมกลับที่เดิมกลับ
หยุดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 อะไรมองที่เดิม
ที่เดิม
เอ้ยหยุดเอ้ยเอ้ยหยุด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 เอ้ยเอ้ยมันลวกมันลวกมามันลวกมา
วงกลมวงกลมวงกลม อืม
เก้าเก้า
ได้ได้ได้มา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 
เก้าพี่ เก้าเก้าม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 า
คำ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 ค
เก้าเก้าด่วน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 
ำ
คุณอาจิบานะ ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ อ้าอ้าอ้า อ้าคุณอาจิบานะ
เออล้มแล้ว
พี่คิวพี่คิวพี่คิวพี่
ว้ายพี่เห็นหนูเหรอ ตัวทองมาดิเออ
ไม่ไม่น้อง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 
ไปตะบอย อ้าว
เฮ้ยมันปล่อยทันมันปล่อยทัน
อ้าวไอ้ลัน
คุณเอาฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
ฮิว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 
ฮิวฮิว พี่คิวฮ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 ิวอย่างไรฮิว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 เอออะไรฮิวฮิว
อุ้ย
เออฮิวขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอาเอาเอาขึ้นมาแล้วไม่เป็นตะบอยวะ
โอ้ย แม็ก
อย่าอย่าชุบน้องขึ้นมานะพี่เดี๋ยวน้องเก้า
เอ้ย
เออเออได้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 โอเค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 
เก้านะ เดี๋ยวน้องเก้าเก้าอย่าอย่าชุบน้องนะ โอเคโอเคเดี๋ยวน้องเก้าเก้าพี่เขาแตะตอนมีโล่โอเคนะ
โอเคโอเคโอเค
ได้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 
อ่าเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วอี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 
ปะตึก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 ปะ
เดี๋ยวรันซื้อน้ำหอมให้รันซื้อน้ำหอมให้
ได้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 
พี่มีปลอกแขน
เอ้ยได้ได้ได้รันเก้าเก้าพี่พี่ออกมาแล้วพี่แตะรันเลยเดี๋ยวพี่อ๋อง
อ่าได้
โอเค
อะไรพี่ อ่ะ
เออสวย
ได้เลย
เอาน้ำหอมใครตกอีกแล้วเนี่ยครับ
อ่ะ ของน้องของรัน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 
ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยน
ใกล้ไหนฮะใกล้
ไอ้ไอ้ดอบลินผมซื้อดอบลินมาวางให้ตรงนี้นะครับเอ้ยอ้าวอ้าว
อุ้ย น้ำหอมหายไปแล้ว
เก้าเก้าพี่
เดินเดินเดินวนไปได้ของยังอยู่ของยังอยู่เดินวนกลับมาก็ได้
ว่า
ตะบอย ที่เราคุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้ ที่เราคุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้
เราเราต้องวนแล้วกลับมาเอาน้ำหอมสินะ
ได้ รันนี้น้ำหอม
ลาน
เท่าไหร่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 
อ้าว
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เกือบแล้ว
อ้าว
อ่ะอ้าวอันนี้อ้าวแล้วทำไมอุ้มผมล่ะครับ
อุ้มไม่ทัน
ชิบหายแล้ว
ตรง
คนพี่
เดี๋ยวรันเก้าเก้าเดี๋ยวรัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หายแล้ว
เก้าเก้าเดี๋ยวรันเก้าเก้า
เราซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย
โอ้ผมมีของเยอะแยะเลยผมมีของเยอะแยะเลย
รันเก้าเก้า
เราควรซื้ออะไรวะโบดเวนนี่
ผมมีดอบลินอ่ะมันมาขโมยดอบลินแล้ว
ไอ้คาวบอยมันเอ้ยขโมยของไอ้ชิคาวบอยนี่มัน ได้เรื่องงานไม่ยากจน
เก้าเก้ารันเก้าเก้ารันเก้าเก้าเอออยู่นี่รันอยู่นี่
เกเกเก มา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 
ระวังครับระวังครับคาวบอยเขามารอครับคาวบอยเขามารอดึงระวังนะครับ
แล้วพี่ น้ำหอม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 ตรงรันพี่
ได้เดี๋ยวเขากลับไปเอา
ตาบอยบล็อกไม่ได้
กำลังกลับไปกลับไปเอาอุ้ยเชี่ยคาวบอยมันขโมยตัวผมไป
เดี๋ยวเราบล็อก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  ไอ้อ้าวทำไมโดนตาบอยแล้ว
โอ้ย เอ้ยเราชนะว่ะ เชี่ยคนงงเลยหมดเลยวะเนี่ย แล้วคือมันมีของเพิ่ม speed เพิ่มอะไรไหมจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานมาก
มันมีแต่ของ hunter เพิ่ม speed คิวกะจะวางของให้ตาบอยเยอะๆตาบอยไม่เก็บสักอย่างเลย
แล้วเรา เราดันไปซื้อปลอกแขนกันแล้วปลอกแขนเจเกชาย
หนึ่งล็อก
เปลี่ยนไม่ได้ละฮะ
ใครเขาเอามาตี hunter
เอาเอาตี
ตีพวก
เขาเอา
หัวเพื่อนแล้วไง
เดียวกันเอง
เขาเอามาควงวิ่ง
ตีหัวเพื่อนเหรอครับ
เอามาควงวิ่งเร็ว เฮ้ยแต่มันเล่นมันเล่นโหดนะเว้ยมันเล่นตัวนี้เลยนะเว้ยด่านโรงพยาบาลด่านมันนะเนี่ย
สมหมี
อืม
มันปาทีไม่ต้องเล่นนะโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรพี่ เราก็ยึดโรงพยาบาลเหมือนกัน
ใช่เราก็ยึดโรงพยาบาลเป็นบ้าน
อืม อืมพังโรงพยาบาลระเบิด
บ้านเราเหรอ
แม่งทั้งน้ำท่วมทั้งหิน
<laughs>
เออฤดูฝนเลยตอนนี้ อันนี้ไงน้ำท่วมปุ๊บหินถล่ม
โรงพยาบาลบึ้ม
เออหินละหล่มต่อ
ใครอยู่ในโรงพยาบาลตายกันหมด
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมีหมออยู่ค่ะมีแพทย์อยู่ค่ะทุกคน วางใจได้จะฉีดการุณยฆาตให้ทุกคนเลย
อ๋อโอเคฮะ
A few minutes later.
เกิดบ้านเล็กเฟิร์ส
อืม
มันเกิดพ่อแม่พี่
โอเคว่าอยู่ใกล้เรามากเลยนี่หว่า
อ่ะขอดูของก่อน เอ้ยน้ำหอมค่ะน้ำรันได้
น้ำหอม
เฮ้ยทำไมทำไมได้เร็วอย่างเงี้ย
น้ำหอมพี่ มันเกิดมาพร้อมไอเทมชิ้นหนึ่ง
เอาได้ ใช่
อ๋อ
เขาเป็นคนขายของเลี่ยงไง
อ่ะขายขอเลยอ่ะ
เออจำ
เฮ้ย
ขายขอ
ไม่ได้ได้ไงหรือเป็นนักแข่งเนี่ย
มีคนมีคนอยู่บนโรงพยาบาลพี่
คนขายของเลี่ยงอ่ะ เฮ้ย
ขายของเลย
ไม่ได้ดูตัว
เฮ้ยลือนี่มันยังไงนี่ หมอจะเป็นราชาพวกเราจริงป่ะนี่ไปซื้อของไว้ก่อน
อุ้ย รันได้นาฬิกา
นาฬิกาเลิศเออได้แต่ของดีๆว่ะไอรัน
เนี่ยเดี๋ยวรัน ได้ไหม
เกินไปปะ รันแม่งเปิดโกงครับ
เอ้ฮันเตอร์หัวใจเต้นเหรอรันมันเปิดโปรค่ะเปิดเขา
คนขายของเล่นเปิดโปรครับแพ็คของ
เขาอยู่บ้านเล็กเขาอยู่เขาอยู่จุกอินฟรีรันได้ไม้ตีหัวหมา
โอ้โหมีแต่ของดีๆของจุกทั้งนั้น
เออจริงทั้งนั้นนะเปิดได้ปืนนี่รันจะ
อืม
รันจะอึ้งเลยนะ
โอเคราชาเราน่าจะรวยแหละงั้นคิวส่งเงินให้อัศวินเราดีกว่าอุ้ยมาว่ะตะบอยมา
รันไปวางเซตไม้ให้ก่อน
อืม
เขามาว่ะแล้วเขาก็รีบดึงจังเลย
เอ้ย
สวัสดีครับ คุณพอจะมีเวลาสักสองสามนาทีไหม
เซตไม้เซตไม้
อืมรายได้เพิ่มเหรออยากได้รายได้เพิ่ม
มีไหม
เขาก็อยากได้อะไรเพิ่มและได้เสริม
อะไรได้ที่แท้จริง
เขาเดินออกตะบอย
โอเค
เก็บปุ๊บ
โอ้ยโดนคิวเฉยโอ้
โอ้โห
อ่า
ย
ผู้ติดตามเราทำดีเกิน
คุณไม่ไว้ใจผมไงว่าผมจะบล็อกคุณได้หรือเปล่าคุณไม่มีความไว้ใจ โอ
อืมผู้ติด้ตามเราทำดีเกิน
โอเคอ่าอัศวินเอาตังค์เป็นสองพันเจ็ดครับรวยเอ้า
เอ้าเนี่ยดูดิดูดิ ดูผู้ติดตามเราสิทำดีเกินนำ
โอ้แต่ละคน
อ้าว
ข้างหน้ามีนาฬิกาครับ
ดูดิ ดูดิ
อ่าแล้วตีโดนผม
อ่าเอาน้ำหอมไป
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวลุกไปเอาครับแป๊บนึงแล้วไปโดนแต่รันอ่ะเราไม่เข้าใจอ่ะ
อะไรอะครับอืมผมก็ไม่เข้าใจเขายืนมองหน้าแล้วอะพี่ทำอะไรคะ
พี่จะบิงหรือพี่จะทำอะไร พี่จะบิงหรือพี่จะทำอะไร
ลูบหัวไม่เอาไม่เอาใส่
พี่จะบิงหรือพี่
ลูกหัวยา
หน้า
จะทำอะไร
ค่ะยาอย่าทำราชาหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ test ระบบก่อน
เทระบบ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 เออ
ผมขอ test ระบบก่อน โอ้โห
โอ้ยตะบอยเอาไปโดนรันอีกแล้ว
เออนี่ไง test ระบบจริง
เทระบบเดี๋ยวไปโดนรันแน่เออ โลกนี้มันไม่ยุติธรรม
ทำไมรันเจ็บอ่ะพี่รันทำอะไรผิดอ่ะ
เออทำไมรันเป็นคนที่เจ็บวะคนที่เจ็บคือเราอะรันเราก็เป็นแค่ทาสเดินตามราชางกงก
รันผิดอะไรอ่ะ
อะไรเกมมันเซตอะไรของมัน
รันผิดอะไรอ่ะ
ไอ้ตาไอ้กูจะฆ่า เอ้ยโดนคิวอีกแล้วว่ะอีกแล้วอุ้ย
ไม่สอนขออนุญาตค่ะ
ตาบอยเมื่อกี้เป็น
มา
สอน
trick เหร
โดนมาโดน
อย่อก่อนโดดเป็น trick เหรอตาบอย
เปล่า
อ้าว
เราแค่แบบว่าอยากรู้ว่าเขาจะตีเราทันไหม
อ๋อ ผมนึกว่าเป็น trick อะไรผมจะได้จำแล้วไปทำตาม
เลยเลยเอามารันโดนรังแก
เฮ้ยอ้าวไปโดนตาบอยเฉยเลย
เฮ้ยในที่สุดผมก็โดนแล้วซื้อดอฟฟินกัน
ตบเล่นละหาฟู
อยากกินเหล้าก็ไม่บอก
เดี๋ยวตาบอยซื้ออย่างนี้เลยนะแล้วกินอย่างนี้เลยนะ
อร่อยเขาแหละ
เฮ้ยมันตีคิวมันตีคิว
เราเชื่อใจเราเชื่อใจนี่ไง
เออเชื่อใจเชื่อใจเชื่อใจทำได้
ตีหัวหมา
อุ้ยมันขังมันขัง
นี่ไงเชื่อใจทำได้อุ้ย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 
มีปลอกแขนอยู่มีปลอกแขน
อย่า
โอเคครับโอเคครับ
อยู่สบายสบาย เขาจะตายแล้วนั่นน่ะ
ตาบอยเห็นไม้ดกไหมเล่นไม้ดกได้นะไหนว่าเราจะไปเล่นโรงพยาบาลไงที่เรา
ไม้ดก ไม้ดก
อยู่ฝั่งนู้น
ตกลงกันไว้
เออนั่นดิ
พี่
เออที่เราตกลงไม่ใช่แบบนี้
ตกลงกันไม่ใช่แบบ
ฝั่งนู้นจะตายได้ยังผมอยากเสก
ไม้ดกอยู่ไหน
เสกตะกัว
ไหนไม้ดก
ฝั่งนู้นพี่
เสกตะกัวแล้วก็เต้นโชว์โอ้ย
ฝั่งนู้นแอลเหรอ
อันนี้ก็ได้อ้าว
เอา
โอ้โหตายแล้ว
อ้าว
อ้าวอ้าว
อะ
อะอะ
ผมเพิ่งเสกตะกั่วเข้าทอง
ละเร็ว
อะละ รัน กำลังอึ้งกับ hitbox มหัศจรรย์อยู่พี่
เราเล่นแค่บ้านเล็กเองอะ แค่วนบ้านเล็กจะไม่ไปที่อื่นบ้านเล็กกับแอล
เราเรา เราตกลงกันว่าเราจะไปเล่นโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ
พี่บอยคือพี่บอยไปตีเขาแล้วแต่เขาหันมาจะตีตีพี่บอยแต่มาตีโดนรันแล้วรันงง
เออ รันแม่งกระเด็นเลยเมื่อกี้อะ
เกมที่เราจะบล็อกเราก็บล็อกไม่ได้
แล้วแบบไอ้รันอะอุตส่าห์ไปวางไว้กระดกแถวโรงพยาบาลไว้ให้เพราะว่าแบบเราตกลงกันว่าจะไปเล่นตรงนู้นไง เป็นหมัน ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ